ก่อนลงมือสร้างเว็บเพจ ผู้เรียนจะต้องทราบก่อนว่าเครื่องมือที่ใช้เขียน HTML มีอะไรบ้างนะคะ การเขียนเว็บเพจขึ้นมาด้วยตนเองนั้น ก็เหมือนกับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาอื่น ๆ คือจะต้องหาโปรแกรมประเภท Text Editor มาใช้สำหรับเขียนภาษาที่ต้องการ โดยโปรแกรมประเภท Text Editor ที่ผู้เรียนน่าจะคุ้นหูที่สุด ก็เห็นจะเป็นโปรแกรม Notepad ที่มีอยู่แล้วในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows โดยวิธีใช้โปรแกรม Notepad เพื่อเขียนเว็บเพจด้วยภาษา HTML นั้นสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ให้ผู้เรียนคลิกที่ปุ่ม Start เลือก All Program เลือก Accessory ให้ผู้เรียนเลือกโปรแกรม Notepad พิมพ์ข้อความต่างๆ ตามโครงสร้างของภาษา HTML ซึ่งต่อไปจะขอเรียกข้อความเหล่านี้ว่าโค้ด HTML ให้เราเพิ่มข้อความระหว่างคำสั่ง body หลังจากที่พิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว ให้ผู้เรียนคลิกคำสั่งไฟล์ Save As พิมพ์ชื่อไฟล์ตามต้องการ เลือกนามสกุลไฟล์เป็น HTML ช่อง Save Type นั้นให้ผู้เรียนเลือกเป็น All File หลังจากนั้นกดปุ่ม Save ใช้เบราว์เซอร์เปิดไฟล์ดังกล่าวขึ้นมา เลือกเมนูไฟล์ ตามด้วย Open ให้ผู้เรียนบราวส์หาข้อมูลที่ต้องการจะเปิด เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Open กดปุ่มโอเค ไฟล์ HTML ที่ต้องการจะถูกเปิดขึ้นมา โดยสิ่งที่เห็นคือผลที่เกิดจากโค้ด HTML ที่ได้เขียนไว้ค่ะ